Morning Morning อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทุกคนที่นิเซโกะดู ว้าว หิมะตกอย่างฟินเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ฟ้าปิดค่ะ ยอดฟูจิซังน้อยตรงนู้นนะคะ ไม่โผล่มาทักทายค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พู่ก็จะไปเรียนสโนว์บอร์ดกับ Go Snow ค่ะทุกคน พู่ก็จองคอร์สเรียนไว้ 3 วันนะคะ เป็น AdultGroupLesson ค่ะ ก็คือเป็นการเรียนแบบกลุ่มเนาะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือเรียนตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ ถึง บ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ รู้สึกจะพักกลางวันชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเช็คอินนะคะ ทุกคนสวยไหม ดู โอ้สวยมาก ว้าว เวลาที่เราเช็คอินนะคะ ก็คือ 9:45 ค่ะทุกคนก็คือ ต้องไปเช็คอินก่อนเวลาเริ่มเรียน 15 นาทีเขาบอกว่าถ้าคุณมาสายนะ เขาก็ไม่รับผิดชอบในการเรียนของคุณค่ะ ก็คือคุณจะต้องไปก่อนเวลานะคะ แล้วอย่าง บางคนถ้าที่พักอยู่ไกลก็ต้องเผื่อเวลาเดินด้วยนะคะ บางคนนั่งรถบัสมาก็ต้องเผื่อเวลาการจราจรติดขัดค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยฮิราฟุเป็นที่ที่เรามายืมสโนว์บอร์ดเมื่อวานนะคะ ทุกคนไปดูบรรยากาศ สวยไหม สวยมาก ว้าว นะคะ แล้วก็ที่เรียนของสโนว์บอร์ด GoSnow นะคะ เราก็เรียนทางฝั่ง King Gondola นะคะ ก็คือเป็นกอนโดล่าเก่าค่ะ ดูเด็กน้อยนั่ง sled Morning Morning <laughs> แหมคนก็อาจจะแบกสโนว์บอร์ดอย่างนี้ไปเรียนกันนะคะ ทุกคนบรรยากาศยามเช้า โอเค นี่นะคะ สวยงามมากจ้า วันนี้พู่ตื่นสายเอาความจริงต้องตื่นเช้ากว่านี้ แล้วก็หิมะที่เนี่ยมันจะสวยงามอ้อลืมบอกไปปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่ว่าเมื่อก่อนอะ ฮิราฟุ Welcome Center ก็จะมีกอนโดล่าที่อันเดียวนะคะ ก็คือฝั่งที่พู่จะไปเรียน เนาะเนี่ยข้างหน้า เนี่ยตรงเนี้ย เมื่อก่อนเรียกฮิราฟุกอนโดล่าพอตอนนี้มี2อันเขาเลยเปลี่ยนเป็นชื่อ King Gondola นะคะ แล้วก็ตรงฝั่ง Dot Base นะคะ เมื่อก่อนที่ว่ามันเป็น chairlift เก่าอ่ะ ตอนนี้เขาสร้างใหม่เป็นเอ็ดกอนโดล่าแล้วค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเที่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้ เรา เดินไปเช็คอิน ตรง จุดที่เราเรียนก่อนนะคะ ตรง King Gondola ค่ะ ข้างล่างนะคะ เป็นลานเรียนของ Go Snow เลยค่ะทุกคน let's go คนเยอะมาก คึกคักที่สุด นี่นะคะ ที่ที่เราเรียนนะคะ King Gondola Base ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทางนี้กันนะคะ พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็ต้องขึ้นมาชั้น2ค่ะทุกคน พอเราขึ้นมาชั้น2นะคะ เราก็จะมาโผล่ทะลุลานนี่นะคะ สโนว์บอร์ดค่ะทุกคนลานสกี นี่นะจ๊ะ โว้ คนโคตรคึกคักเลย นี่นะจ๊ะ ทำไมมันเหมือนเยอะกว่าปีที่แล้ว นี่นะ นี่ ถ้า Go Snow private ski class ทั่วไป wakeboard นะคะ ของ Go Snow นะคะ จะต้องเรียนตรงโซนนี้นะคะ เห็นไหม แต่ว่า ของเราอะ มันเป็น group lesson เนาะ เราต้องไปเรียน ตรงฟากฝั่งกันนู้นค่ะทุกคน สุดทางเลยค่ะ ใต้ กอนโดล่าไปอีก เราต้องค่อยๆเดินไป โอ้แต่ตอนเนี้ย แค่ประมาณกี่โมงเองเนี่ย 9:30คนอย่างเยอะแล้วอะ ดู คนไทยขี่สโนว์บอร์ดลงมากันเต็มเลย ว้าว ปะค่ะ เดี๋ยวเราไป เช็คอินตรงที่ที่เรียนของเรากันดีกว่านะคะ ว้าว โอ้ finale นี่คนนี้ท่าอย่างสวย ว้าว นี่นะคะ พอเดินขึ้นเนินมาเล็กน้อยแล้วนะคะ ก็มาถึง ลานเรียนสกี ของ AdultGroupLesson แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเห็นชุด เนี่ยนะคะ สี ฟ้าเขียวเป็นอย่างเงี้ยใช่เลยค่ะ เดี๋ยว เราไป เช็คอินกันก่อนนะคะ let's go ว้าว พอข้างหน้านะคะ เราก็บอกเราอะเราเรียนเลเวล2ค่ะ เขาก็จะให้เราชี้ไปที่ป้ายเลเวล2 Snowboard นะคะ นี่ประมาณตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนดีกว่าค่ะ ฟ้ายังสวยและวิว ว้าว นี่นะคะที่เรียนของ Go Snow ค่ะทุกคน พอของเพื่อนมาครบนะคะ ใน การเรียนกลุ่มของเราเรียนกลุ่มของเรานะคะ คุณครูก็บอกว่าเราจะไปขึ้น Magic Carpet ค่ะทุกคน นี่มันเป็นอย่างนี้ เราไม่ต้องเดินขึ้นเนินไปเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะคะ นี่ขึ้น Magic Carpet ไป แล้วเดี๋ยวเราก็ไถสโนว์บอร์ดลงมานะจ๊ะ Let's go นะ Magic Carpet ครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้บันไดเลื่อน เลื่อนไป นี่นะจ๊ะ โอ้ยดีอ่ะ คราวที่แล้วอารมณ์แบบว่าเราจะต้องอันนี้นะ คราวที่แล้วเราจะต้อง ไถแบกบอร์ดแล้วขึ้นเนินนะคะ แต่รอบนี้ไม่ต้องค่ะ Magic Carpet นะจ๊ะ ห้ามออกนอกบอร์ดนะคะ นี่เขาก็จะไถลงมา ฝั่งนี้ก็เป็น สกี ของเราสโนว์บอร์ดน่าจะฝั่งนี้ค่ะทุกคน ว้าว ว้าว ก็นะคะ พอ เราเรียนช่วงเช้าก็เสร็จถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ครูก็บอกว่าให้เราไป กินข้าวพักเบรกได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายก็ บ่ายโมงครึ่ง มาเจอกันที่นี่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ครูบอกว่า เนี่ยบรรยากาศเดี๋ยวตอนบ่ายจะพาขึ้น chairlift อันเนี้ย ขึ้นไปเล่นข้างบนนะคะเราลองดูว่า บรรยากาศตอนบ่ายจะเป็นยังไงคะทุกคน ว้าวมาโยเตมาแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ตอนเช้าขี้อาย นี่ไง ฟูจิซังน้อยค่ะทุกคน ตอนบ่ายนะคะ คุณครูเขาก็ให้ warm ที่ลานที่เราเรียนตอนเช้าประมาณ 2-3 เที่ยวค่ะ หลังจากนั้นเขาก็สอนวิธีขึ้น chairlift นะคะ ว่าต้องขึ้นยังไง แล้วก็เขาก็พาเรามาขึ้น นี่ค่ะ chairlift อันนี้ชื่อ Holiday Chair ค่ะ เราก็ขึ้นไปตรงนู้นกันนะคะ ว้าว เย้และแล้วนะคะ เราก็ขึ้น ลิฟต์พาแล้วค่ะทุกคน นี่วิวสวยไหม สวยมากนะจ๊ะ นี่ร้านนี้เป็นร้านเด็กนะคะ ร้านผู้ใหญ่คือ ร้านที่เราเรียนตรงนู้นค่ะ แล้วเรากำลัง ขึ้น chairlift ไปนะคะ ไปดูว่า บรรยากาศการเล่นของเราวันนี้จะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่า คงเล่นไปถ่ายด้วยไปนี่ ไม่สะดวกเลยค่ะทุกคน มันอลังมากเลยค่ะ ว้าว ว้าว ให้ดูวิวฝั่งนี้นะ นู่นคราวที่แล้วเราเรียนกันฝั่งนู้นนะคะ เรียนกันที่GrandHirafu dot base ค่ะ แต่คราวนี้ของ Go Snow เรามาเล่นฝั่งคิงกอนดูล่านะคะ นี่ ว้าว ว้าว ไถลงมาก็สนุกมากเลยนะคะทุกคน ตอนแรกครูเขาก็แบบว่าให้ สไลด์ไปทาง left ของภูเขาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็คือให้ฝึก turn ลงมา แต่พู่อะบอกครูว่าพู่ turn ไม่ได้ พู่ไม่มั่นใจที่จะ turn ใช่ พู่ก็เลยแบบเขาก็เลยบอกอ่ะโอเคงั้นฝึก สไลด์ left straight ลงไป แล้วก็ slide left ก็คือพูดง่ายฝึก basic แต่ว่าเราอะยังไม่มั่นใจในการ turn ค่ะ ไม่เป็นไร เราเรียน3 วัน ยังไง รอบนี้เราต้อง turn ได้แน่นอนค่ะทุกคน แล้วให้ดูบรรยากาศ ว้าว ว้าว นี่ มีหลากหลาย บางคนก็ pro เห็นไหมคะ บางคนก็ pro ฟิวฟ้าอย่างนี้เลย มือใหม่เด็กๆก็มี นี่เห็นไหม นี่ดูคนนี้ ดูคนนี้ ไปละ มีประมาณนี้ กับวิวข้างหลังเมาส์โยเตนะคะ ลานตรงนี้คึกคักมากเลยทุกคน โหไม่น่าเชื่อแล้วคนก็เนี่ยคนที่เรียนก็คือเห็นไหม ซ้ายขวาซ้ายขวา ตามครูที่สอนสโนว์บอร์ดนะคะ เด็กน่ารักอะตามกันแบบว่าสวยงามมากเลยจ้ะแต่เพื่อนที่เรียนด้วยกันเมื่อกี้ ตอนฝึก turn เขาฝึกกันเก่งมากเลยนะแต่พอลอยลงเขาอะเขาบอกว่า มันเหมือนว่ามันเร็วมันมี speed เขาก็เลยลงมาช้านิดนึงพู่ลงได้ แต่พู่อะ turn ไม่ได้เท่านั้นเลี้ยวไม่ได้ ยังไม่มั่นใจในการเลี้ยวค่ะเพราะว่า เราถนัดแต่ heel turn เนาะก็คือส้นเท้าแต่การที่เอาไป toe turn เนี่ยพู่ไม่ถนัดเดี๋ยวค่อยหาเวลาฝึกเพิ่มค่ะทุกคน สรุปว่าตอนบ่ายก็ได้ขึ้น chairlift ทั้งหมด3 รอบนะคะทุกคนแต่พู่ยังฝึก turn ไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรเรายังเหลือเรียนกับ Go Snow อีก2 วันนะคะทุกคนยังไงรอบนี้ต้องฝึก turn ให้ได้ค่ะแต่ไม่มั่นใจจริงๆ turn ตอนเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะไปฝึก toe side นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปกันก่อนกับบรรยากาศที่NisekoGrandHirafu นะคะทุกคน อ๋อให้ดู บรรยากาศคนเล่น นี่ ยูฮู
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray
เย้เย้ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ที่เราจะเรียนสโนว์บอร์ดกับ Go Snow นะคะทุกคน แล้วก็ วันนี้ พู่ออกจากที่พักประมาณ 8:30 นนะคะเพราะว่าจะได้มีเวลา ไป ฝึกเพิ่มเติมก่อนประมาณ ชั่วโมงหนึ่งค่ะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ เราจะ ฝึก turn กันได้ไหมคือเมื่อวานมีทั้งหมด6 คนทุกคนผ่านเลเวล2หมดค่ะทุกคนบอกว่า ครูบอกว่าทุกคนได้ไปเลเวล3ส่วนพู่เป็นเลเวล2ปลายๆเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยว เราต้องทำ turn ให้ผ่านค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ NisekoGrandHirafu ค่ะ คึกคักมาก ดูดิ ว้าว หิมะตกเลยนะจ๊ะ อย่างสวยจ้ะ เดี๋ยว ไปรอ ลุ้นกันนะคะทุกคน เราข้ามถนนก่อน
Living life every day, late at night, not okay.
นี่นะคะรถNisekoGrandHirafu ใช้เป็นบัสค่ะ ใครไม่ได้เอารถส่วนตัวมาก็ ทางโรงแรมที่พักอยู่ไกลก็ใช้บริการคันนี้ได้นะคะ ว้าว คนแบกบอร์ดสโนว์บอร์ดกันแต่เช้าเลยจ้ะ ทุกคน ให้ดูความฟินของหิมะค่ะเห็นไหม มันตกเข้าหน้าแบบฟินๆมากเลย ใครจะมาเล่นสกีสโนว์บอร์ดนะคะแนะนำมาช่วงเช้า เพราะว่าหิมะจะ หนานุ่มฟูสุดค่ะ แต่ถ้ามาตอนช่วงเย็นเนี่ยนะคะ น้ำแข็งมันจะเริ่มละลายแล้วค่ะ ตอนนี้ ม็อบโยเทนะคะ ยังไม่ มาอรุณสวัสดิ์ทักทายเราค่ะ เพราะว่าฟ้าปิดอยู่ค่ะ ว้าว อันนี้ ฝั่งคิงกอนโดล่านะคะ ที่เราจะเรียนกัน ว้าว ตอนแรกว่าจะฝึกข้างล่างนะคะ พอดีเห็น chairlift มันว่าง ก็เลยเอาวะ ลองไปฝึกข้างบนดูก็ได้ ลองดูค่ะทุกคน
Different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
ครูวันนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นการแบบเรียนแบบกลุ่มเนาะแต่เขาก็จะดูทักษะของแต่ละคนเขาก็ให้โชว์ก่อน แล้วก็บอกว่า เออ เป็นยังไง และแต่ละคนให้แก้ไขยังไง อย่างฮู้เขาดูรู้ว่า อ๋อ ถนัด heel side ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวคุณฝึกแบบ heel side แบบนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวฝึก toe side อย่างนี้นะโหชอบประทับใจ นะคะ ครูของเรานะคะ นี่ ช่วงเช้านี้จ้ะบรรยากาศ ภูเขาเมาโยเตข้างหลังมาเยือนแล้วค่ะ นี่นะคะ คือสถานที่เรียนของเราค่ะ ของ Go Snow นะคะ ครูก็จะได้ฝึกวนขึ้นไปขึ้นมาค่ะ ฝึกลงแล้วก็เดินขึ้นไปขึ้นมา หรือใครจะขึ้นเป็นแบบ บันไดเลื่อนขึ้นก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่ามันช้ากว่าค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนกับเมาโยเตค่ะ นี่นะคะ เป็นครูของเราค่ะ คุณเบรนจากออสเตรเลียนะคะ สอนดีมากเลยค่ะ สอนเราทุกอย่าง อันนี้เป็นรอบสุดท้ายที่เราจะลงละ วันนี้ครูก็สอนแบบดูทักษะของแต่ละคนนะคะ นี่กับเว้า วิวเมาส์โยเตนะคะ ทุกคนสวยมากเลย นี่ค่ะ เป็นไง เป็นไง แจ่มไหมเลิศนะคะ
Nearly the last lap down, and then
นี่ โอเค
yeah, and then that'll be it for the day.
เดี๋ยวดูเพื่อนร่วม คลาสเรานะคะแดเนียลเจนนิเฟอร์ค่ะ นี่ไปแล้วยังสวยเลย ตามด้วยเจนนิเฟอร์นะคะ ส่วนเราพรุ่งนี้ก็ ยังเรียนอยู่เลเวล 2 ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวลากันไปกันด้วยกับ เมาโยเตค่ะ
But it's looking good.
ว้าว
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us.
You wanna go down?
It can show you what you want.
Okay. สรุปว่าการเรียนวันที่ 2 นะคะ ก็ ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนิดนึง เกือบจะ turn ได้แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ถนัดนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนเลเวล 2 สร้างพื้นฐานให้แน่นอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะ ชื่อเจนนิเฟอร์ค่ะทุกคน เจนนิเฟอร์ ก็เดี๋ยวเขาจะเรียนกับเราเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะวิวภูเขาเมาโยเตนะคะ หรือฟูจิซังน้อยแห่ง Hokkaido ค่ะ นะคะทุกคนวันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ จากที่เมื่อวานนะคะ เราเรียนสโนว์บอร์ดเนาะ เรียนเสร็จวันที่2แล้วเราก็มีความขยันซึ่งปกติพู่จะเป็นคนที่ขี้เกียจเนาะเรียนเสร็จก็จะกลับเลย แต่เมื่อวานสนุกกับการแบบจับ feeling ที่ต้องแบบ เฮ้ย turn ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสนุกจ้า ฉันก็เลยเล่นต่อ แล้วสรุปว่ามันมีช่วงนึงพลาดจังหวะล้ม แล้วปกติก้นมันจะลงก่อนใช่ไหมแต่เมื่อวานมันเหมือนล้มตอนช่วงที่จังหวะแบบ จะมาสไลด์ตรง two turn นะคะ นั่นแหละตรงนั่นแหละ แล้วสรุปว่าข้อมือข้างซ้ายมันน่าจะลงก่อน ก้น พอตอนลงก็รู้แล้วว่าเจ็บ แต่แบบว่าก็ไม่เคลื่อนไหวเนาะแล้วก็ไม่ได้แกะข้อมือดูเลยก็คือพอล้มก็ โอเค ใช้มือข้างขวาแบกบอร์ดกลับโรงแรมเนาะพอไปถึงบ้านถอดเสื้อเสร็จ พอไปถึงโรงแรมถอดเสื้อเสร็จโอ้โหแม่เจ้า บวมเป่งอย่างกับลูก มะกรูดเลยจ้าทุกคน เห็นแล้วก็แบบตกใจทำไงดีวะแต่คือโอเค ไม่เจ็บกระดูกไม่เป็นไรแน่นอน มันอารมณ์แบบ บวมบวมเหมือนอันเนี้ย เหมือนหัวเราโนอะค่ะเป็นลูกมะนาวประมาณนั้นนะก็ให้แม่ดูแม่ก็ให้ทานยา แล้วก็ทายานวดแต่ความจริงอะ มันจะต้องประคบเย็นเนาะ แล้วก็วันเนี้ย เหลือคลาสเรียนอีก1วัน ก็เลยแบบเอาว่ารักษาสิทธิ์เรา เลยเดินมาถาม โหหิมะตกหนักมาก ตกจนหมวกแก๊ปฉันก็ กันหิมะไม่อยู่จ้ะตอนนี้ <laughs> แว่นเปียกอีกแล้วอุตส่าห์ใส่หมวกแก๊ปเพื่อกันแว่นเปียก แล้วก็เลยเดินมาถามตรงเคาน์เตอร์ของ Go Snow ตอนเช้าเนาะบอกว่าเราเรียน Snowboard group class แล้วพอดีว่าเมื่อวานอะเราล้ม วันเนี้ย ก็เลย ไม่สามารถเข้าเรียนได้ก็เลยถามเขาว่าในกรณีอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะ เลื่อนคลาสเราไปวันอื่นได้ไหม เขาก็บอกว่าขอโทษด้วยนะ ทางเราอะ reschedule class ไม่ได้ โอ้ยรถคันนี้ตักหิมะจนเอียงตกไปข้างๆเลยจ้ะ ตอนแรกก็งง เอียงออกไปข้างๆอ๋อไม่ น่าจะไม่ได้เอียงหรอกแต่คือคงกำลังจะออกมาตักหิมะ เขาก็บอกว่าขอโทษด้วยนะจ๊ะ reschedule ไม่ได้ก็คือเราถ้าเราจองคลาสของเขาไปแล้วอะ แล้วเราไม่มาเนาะก็คือเราจะต้องเสียสิทธิ์นั้นไปเลยพู่ก็เลย เสีย ไป1วันก็คือประมาณ 4,600 แต่ก็โอเคแหละในเมื่อข้อมือเราไม่ดีขึ้นก็คือเดี๋ยวจะแปะ คลิปให้ดูนะว่ามันบวมเป่งยังไงเดี๋ยวดูลองดูก็ได้โอเคก็ประมาณนี้แต่เช้ามาเนี้ยมันก็อาการเบา เบาบวมลงแต่ก็ ยังไม่อยากฝืนเนาะก็โอเคค่ะก็ถ้าใคร มีโอกาสมาเล่นสโนว์บอร์ดที่นิเซโกะเนาะ ก็คือ ปีที่แล้วอะพู่จองของ Go Snow ไม่ทันราคาคือถ้าอย่างเราเป็นต่างชาติแล้วอยากเรียนเป็นกลุ่มภาษาอังกฤษ จะต้องเรียนของ Go Snow เท่านั้นค่ะแต่ปีที่แล้วจองไม่ทัน ก็เลยต้องไปเรียนของ นิเซโกะโตเกียว GrandHirafu อันนั้นนะ จะมีภาษาอังกฤษเฉพาะ private lesson ซึ่งราคามันจะสูงกว่าค่ะและอย่างปีนี้พอดีพู่วางแผนล่วงหน้านานเนาะพู่ก็เลย จองเป็นของ จอง ของ Go Snow ได้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์การจองคอร์สเรียนของ Go Snow นะคะใครอยากเรียน private อยากเรียนเป็น group lesson ก็เลือกได้เลยค่ะตามที่สะดวกเนาะจะเรียนกี่วันก็เลือกได้แล้วก็ อีกอย่างก็คือมันจะเริ่มจองตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาเข้าเว็บไปเช็คดูเรื่อยๆเลยเพราะถ้าเราจองเร็วตั้งแต่กรกฎา ยังไงเราก็ได้เรียนค่ะทุกคนแต่มันจะแบ่งจ่ายเป็น2ช่วงนะคะล็อตแรกจ่ายแค่ 20% ก่อนก็คือ หลังจากที่เรากดจองภายใน7หรือ10วันเนี่ยแหละมาจ่ายมาจำก้อนแรกไป แล้วส่วนอีก 80% ที่เหลือ ก็คือมันจะมี deadline อย่างพู่มาช่วงปีใหม่ก็คือประมาณกลางเดือนธันวาต้องจ่ายแล้วแต่พู่ก็จ่ายต้นธันวาไปเลย ประมาณนี้ก็แนะนำของ Go Snow นะคะแล้วก็พู่ได้ครู2คนเนาะครูวันแรก เขาก็สอนแบบ สอนโดยรวมแหละก็รู้ว่าเขาใส่ใจการสอนของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะขึ้นอยู่กับนิสัยการสอนก็ตอนบ่ายเขาก็พาไปขึ้น chairlift ส่วนวันที่2เนี่ยชอบมาก คุณครูเบนเนี่ยนะคะ สอนแบบใส่ใจสอนละเอียดสอนแบบคอยดูทุกคนเลยอย่างพู่กับเพื่อนที่แบบเรียนในคลาสด้วยกันก็บอกเออว่ะครูคนเนี้ยสอนดีกว่าอีกวันเพราะว่าตอนแรกพู่เข้าใจว่าพู่มาเรียน3วันนี่เรียนเยอะแล้วนะไม่สรุปเจอชาวจีน2คน เขาเรียน3วันเหมือนกันเหมือนพู่เลย คนฮาวายอีกคนเรียน4วันติดเลยเพราะว่าลูกชายเขาก็มาเรียนสโนว์บอร์ด4วันเขาก็เรียนลูกชาย4วันสรุปใครมีเวลาก็มาดื่มด่ำอยู่ที่นี่แล้วก็เรียนหลายๆวันเลยแต่ อย่าพลาดล้มแบบพู่เนาะไม่ดีค่ะโอเคก็เลย วันนี้ก็เลยต้องพักเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าอีก2วันที่เหลือจะทำอะไรค่ะทุกคนบ๊ายบายใครไม่ได้สงสัยก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ ให้ดูความนุ่มฟูของหิมะ นี่เป็นไง สุดไหม โว้ว อย่างฟินนะทุกคน อ๋อค่ะ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างนะคะ แล้วในกรณีที่เขาบอกว่าถ้าสมมุติเรามาเล่นไม่ได้อะถ้าเรามากับเพื่อนเนี่ยก็ให้เพื่อนมาเรียนในชื่อเราได้นะคะ โอเค อย่างน้อยถึงเราจะ reschedule ก็คือเลื่อนวันที่เราเรียนไม่ได้ แต่ถ้ามากับเพื่อนก็ให้เพื่อนมาเรียนในชื่อเราได้ค่ะทุกคน โอเคนะคะ แล้วก็เนี่ยเช้าวันศุกร์เนาะ คือพู่ก็มาคืนอุปกรณ์ตอนช่วง 10 โมงเช้าเขาบอกว่าคุณอะคืนอุปกรณ์เร็วนะ อะไรอย่างเงี้ยให้ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์พู่ก็แบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนพูดว่าจะให้credit card อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบจะเอาเงินคืนให้เรา แต่สรุปไม่ใช่พอไปที่ติดต่อที่แคชเชียร์ที่แคชเชียร์ถามว่าเอ้าทำไมคุณคืนเร็วพู่บอกว่าอ๋อพู่ล้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะให้เงินคุณคืนสรุปได้คืนมา 4,640 เยนค่ะ